เข้าแจ้งความดำเนินคดีแล้วเรียบร้อยค่ะ สำหรับแฟนคลับของแพรวพราวแสงทอง ที่ถูกแอบอ้างนำชื่อและรูปภาพไปสร้างเฟซปลอม ตามป่วนใหม่พัชรี ลามปามไปจนถึงคุณแม่ของพี่ใหม่พัชรีด้วยนะคะพี่น้อง มื้อนี้นะคะ คุณพี่ท่านนี้นะคะ เพิ่นได้เข้าไปแจ้งความแล้วเป็นที่เรียบร้อย กรณีมีคนแอบอ้างสร้างเพจปลอม เอาชื่อคนอื่นไปทำเรื่องเสียหาย ปกป้องตัวเองค่ะ เพราะส่วนมาก FC เราแทบจะรู้จักกันหมด ตามสื่อกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์หน้างานบ้าง มีแต่เตือนกัน อันไหนไม่ดี ไม่เคยส่งเสริมใครให้ไปคอมเมนต์เสียหายในพื้นที่ของคนอื่น ถึงเราจะเป็น FC ชั้นจี เราก็มีความคิดเนาะ นี่นะคะ ก็เป็นสาวโบแบนะคะ จะขึ้นรูปภาพไว้ให้แฟนคลับนะคะ ได้เบิ่งกันว่าคุณพี่ท่านนี้นะคะ ที่เพิ่นถูกแอบอ้างนำชื่อ แล้วก็นำรูปนะคะ ไปใช้ แล้วก็แอบอ้างไปทำในเรื่องที่เสียหายเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเสียหายในที่นี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องร้ายแรง ร้ายแรงเพราะหยัง เพราะว่าถึงขั้นไปป่วนคอมเมนต์ ไปป่วนคอมเมนต์ ก็คือไปคอมเมนต์ป่วนอันทางด้านของพี่ใหม่พัชรี ทางด้านของผู้จัดการตุ๊กติ๊ก รวมไปถึงไปพาดพิงถึงคุณแม่ของพี่ใหม่พัชรีที่เพิ่งจะเสียไปเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นเรื่องร้ายแรงนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นทางแฟนคลับท่านนี้นะคะ เพิ่นก็บ่ได้นิ่งนอนใจ และเพิ่นบอกว่าเราไม่ผิดก็คือไม่ผิด ถึงเวลาที่ต้องปกป้องตัวเอง แจ้งความแล้วเรียบร้อย เฮียกุ้งพันล้านคือจุดจุดจุด อี ก็คือพี่น้องก็คือเพิ่นบอกว่าบ่ผิดก็คือบ่ผิด มื้อนี้เพิ่นไปแจ้งความแล้วเรียบร้อย แล้วคนที่แอบอ้างแอบแฝง เอาชื่อเพิ่น เอารูปเพิ่นไปสร้างความเสียหายให้เพิ่นเนี่ย เพิ่นก็รู้ว่าเป็นใคร แต่เพิ่นขออุบไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเพิ่นก็ได้โชว์บันทึกการแจ้งความจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ รายงานประจำวัน จากโรงพักเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็อัปเดตเลยนะคะว่ามื้อนี้นะ ไปแจ้งความดำเนินคดีกับบุคคลคนนี้แล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ละมันเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ การที่เฮาไปสร้างเฟซปลอม สร้างแอคเคาท์อวตาร สร้างเรื่องราวมโนขึ้นมา แล้วบอกว่าเป็นบุคคลนั้นบุคคลนี้ แอบอ้างเป็นบุคคลนั้นบุคคลนี้ แอบอ้างแฝงตัว บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นแฟนคลับของแพรวพราวแสงทอง แล้วตามไปป่วนคนนั้นคนนี้ ไม่เว้นแม้กระทั่งศิลปินที่มีชื่อเสียงอย่างใหม่พัชรี ก็ตามไปรังควาน ตามไปพาดพิง ตามไปพูดจาดูหมิ่น ทำให้ใหม่พัชรีเสียหาย รวมไปถึงคุณแม่ของพี่ใหม่พัชรีด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เพิ่นบอกแล้วว่าได้คุยและเคลียร์กันทางด้านหลังบ้านแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือทางคู่กรณีเนี่ยแหละ ก็คือคนที่ถูกแอบอ้างเนี่ย FC ท่านนี้นะคะ เพิ่นก็ได้โทรไปหลังบ้านคุยกับพี่ใหม่พัชรี แล้วก็เฮียตุ๊กเรียบร้อยว่าบ่มีส่วนเกี่ยวข้อง และมื้อนี้นะคะ เพิ่นก็แสดงความบริสุทธิ์ใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเพิ่นได้เดินทางไปที่ สภ. เพื่อดำเนินการแจ้งความลงบันทึกประจำวันกับร้อยเวรไว้ เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเพิ่นบ่ได้เป็นเจ้าของเฟซนี้ตามที่ถูกกล่าวอ้างเนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนมีสิทธิ์ปกป้องตัวเอง ถ้าตัวเองไม่ได้ทำผิด ส่วนคนที่กำลังกระทำผิดตอนนี้ ก็รู้แล้วก็ให้หยุดกระทำความผิด และติดต่อมาขอโทษพี่คนนี้เขาซะ ก็ประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ทางด้านของแพรวพราวนะคะ กับทางด้านของผู้จัดการตุ๊กติ๊ก กับทางด้านของใหม่พัชรีเนี่ย เพิ่นก็บอกแล้วว่า เพิ่นเป็นพี่น้องร่วมวงการเดียวกัน รู้จักกันมาแต่โดนๆ แล้ว ก็คือเป็นศิลปินหมอลำคือกัน เป็นคนในวงการเดียวกัน และเพิ่นทั้งคู่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน ทั้งพี่ใหม่พัชรี ทั้งแพรวพราวแสงทอง และผู้จัดการตุ๊กติ๊กนะคะ เพิ่นสามารถเจอพูดคุย ปรึกษาหารือได้กับแพรวพราวเนี่ย เจอกันได้ ร่วมงานกันได้ พูดคุยกันได้ปกติ เพราะทั้งด้านพี่ใหม่แล้วก็ทั้งแพรวพราวเนี่ย เพิ่นบ่เคยมีปัญหาขุ่นข้องหมองใจอิหยังกันมาก่อน แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเกิดจากการที่ถูกปั่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือมันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเป็นพวกมักยุ มักปั่น มักเฮ็ดให้คนเขาผิดกัน เฮ็ดให้คนเขาเข้าใจผิดกัน ก็คือเพิ่นก็ทราบดีในข้อนี้ ทางด้านของแพรวพราวนะคะ เพิ่นก็ยังบ่ได้ออกมาเคลื่อนไหวอิหยัง แต่ว่ามันไม่ใช่ความผิดของแพรวพราว แล้วแพรวพราวเพิ่นก็บ่ได้รู้เรื่องนำในเรื่องนี้ แต่เป็นเพจปลอมที่สร้างแล้วก็แอบอ้างขึ้นมาว่าเป็นแฟนคลับของแพรวพราว แล้วคนที่ถูกแอบอ้าง เพิ่นก็ได้แสดงความบริสุทธิ์ใจ โทรไปพูดคุยกันกับทางด้านพี่ใหม่พัชรี และก็เฮียตุ๊กแล้ว แล้วเพิ่นก็ได้ไปแจ้งความแล้ว เพื่อดำเนินคดีกับบุคคลคนนี้ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ การที่จะทำอะไรใครก็ตาม อย่ากระทำไปแบบเลยๆ แล้วเฮ็ดให้คนอื่นเขาเสียหายนะคะ มันจะส่งผลถึงตัวคุณเอง เมื่อเขารู้ความจริง คุณนั่นแหละที่จะต้องกลับมาชดใช้ในความผิดครั้งนี้ ในกระบวนการที่เพิ่นแจ้งความไปมื้อนี้นะคะ ทุกคนเมื่อเห็นเพิ่นเนี่ยออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจในตรงนี้ FC แฟนคลับของแพรวพราวทุกคนก็พร้อมให้กำลังใจและบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยแฟนคลับของแพรวพราวเนี่ย เฮาก็จะรู้หน้าเห็นหน้ากันค่อนข้างที่จะบ่อย เพราะว่าตามไปเชียร์แพรวพราวเนี่ยก็คือสิกดไลค์กดแชร์ให้กันเป็นปกติ สำหรับคนที่เป็น FC แฟนคลับของแพรวพราวเนาะ แล้วก็สิรู้จักมักคุ้นหน้าจั่งซี้นะ เป็นการแอบอ้างแบบนี้นะ คือเป็นการแอบอ้างที่ปัญญาอ่อนมากๆ FC แฟนคลับเพิ่นว่าแบบนี้นะคะว่า มันเป็นการแอบอ้างที่ปัญญาอ่อนมาก เนื้อหาดูมีความพยายามชี้ให้ชัดว่าเป็น FC ของแพรวพราว เพื่อเล็งเห็นผลให้แพรวพราวเป็นคนบ่ดี เพราะอยากให้มีคนเกลียดชังแพรวพราวมากขึ้น เขาคิดได้แล้วก็คิดเป็น ต้องเอาเรื่องอวตารคนนี้ออกมาให้ได้ พี่น้อง ก็คือมันเป็นการแอบอ้างเพื่อจงใจที่จะใส่ร้ายทางด้านของแพรวพราว ให้เขาเนี่ยได้รับความเสื่อมเสียทางชื่อเสียงเนาะพี่น้องเนาะ เอามันออกมาขอโทษฝ่ายนั้นแล้ว ให้มันจ่ายค่าเสียหายไปค่ะ อยากด่าเขากล้าๆ แน่ บ่แม่นเอาคนอื่นไปแอบอ้าง แล้วด่าไปทั่วทีป เกิดความเสียหายหนักเลยนะแบบนี้ กระจอกคักเนาะ คิดเฮ็ดแบบนี้ก็คิดได้คัก พี่น้องก็คืออย่าไปใส่ร้ายคนอื่น อย่าไปเฮ็ดให้คนอื่นเขาได้รับความเสียหายจากการกระทำของตัวเองเนาะ มามื้อนี้นะคะ พี่เพิ่นก็แสดงความบริสุทธิ์ใจให้ทุกคนเห็นแล้ว แล้วก็คนผิดเนี่ยก็คือตำรวจเพิ่นก็เร่งดำเนินการนำตัวอันผู้ที่แอบอ้างคนนี้แหละค่ะ มาดำเนินคดีเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นน่ะ เฮาก็ติดตามเบิ่ง แต่สาวบัวแบเห็นแล้วก็ไม่ค่อยโอเค การที่คุณจะแต่งเรื่องแล้วก็สร้างเฟซสร้างปลอมอวตารขึ้นมาเพื่อใส่ร้ายคนคนหนึ่ง เพียงเพราะเขาก็เฮ็ดทำมาหากินอยู่ในโลกของเขา เขาก็แพรวพราวก็อยู่ร้องเพลงทำมาหากินทำงานของตัวเองอะ แต่ยังมีวายมีคนโยนดราม่ามาให้ มีคนโยนเรื่องมาให้ มันก็บ่ยุติธรรมกับแพรวพราว มื้อนี้แฟนคลับท่านนี้เพิ่นก็ออกมาปกป้องตัวเองว่าเพิ่นเป็นคนที่ถูกแอบอ้าง แล้วได้ไปแจ้งความดำเนินคดีเรียบร้อย ส่วนใครที่กำลังทำแบบนี้อยู่ก็หยุดนะคะ ไม่เช่นนั้นเนี่ยมีหวังอาจจะไม่แค่แจ้งความ อาจจะขึ้นโรงขึ้นศาลเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็การที่จะคอมเมนต์หรือพูดอะไรถึงใครถึงบุคคลที่สาม ก็ต้องใช้คำพูดที่สุภาพไม่พาดพิงทำให้ใครเสียหายเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวบัวแบก็มาเตือนภัยแล้วก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะ เดี๋ยวมีอิหยังอัปเดตก็อัปเดตกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ